สวัสดีครับผม ผมช่างนงอู่ช่างนงกันทรวิชัยมหาสารคาม ช่องที่ทำคลิปความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขระบบไฟรถยนต์ หากท่านชื่นชอบในคลิป ฝากท่านกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม Subscribe คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทางทางช่องได้ทำคลิปดีๆ มีสาระให้ท่านได้รับชมนะครับ เอาวันนี้ผมได้มาดูแลมาร์ทนะครับ <coughs> สำหรับคันนี้นะครับ มีอาการของรถก็คือนะครับสตาร์ทเครื่องได้นะครับเร่งได้ไม่เกินพันกว่ารอบนะครับ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนลิ้นเร่งมาเรียบร้อยเป็นของใหม่นะครับ เบิกห้างนะครับ แต่ก็ยังไม่จบงานนะครับ สำหรับเบื้องต้นนะครับ เราได้ทำการวิเคราะห์ตรวจสอบนะครับ ใช้เครื่องสแกนตรวจสอบแล้วนะครับ พบความผิดปกติก็คือนะครับ ไฟ เลี้ยงนะครับ ลิ้นเร่งนะครับ ไม่มีมานะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการตรวจสอบในไวริงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พบว่านะครับ กระแสไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ที่ออกมาจาก กล่องนะครับ นะครับกล่อง พี ดี เอ็ม นะครับ ไม่มีมานะครับ สำหรับกระแสไฟ สิบสอง โวลต์นะครับสำหรับมาร์ทนะครับ เราจะดูนะครับก็คือนะครับ เส้นนี้นะครับ สีน้ำเงินขาวนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กให้ดูนะครับตำแหน่งปลั๊กตำแหน่งของสายไฟนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ไม่มีกระแสไฟ สิบสอง โวลต์มานะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับ ถ้าเรายังไม่ทำการเปลี่ยนนะครับ กล่อง พี ดี เอ็ม หรือเรายังไม่มั่นใจนะครับ เราก็สามารถใช้กระแสไฟตรง สิบสอง โวลต์นะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ แล้วใช้เครื่องสแกน เคลียร์โค้ดนะครับ เราลองเร่งดูนะครับ ถ้าเร่งได้ปกตินั่นแสดงว่านะครับ กล่อง พี ดี เอ็ม นะครับ ไอ พี ดี เอ็ม นี่เสียนะครับ ทำให้กระแสไฟไม่มานะครับ สำหรับท่านที่ เปลี่ยนนะครับ ก็แล้วไปนะครับสำหรับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็นการซ่อมนะครับ หลังจากที่ผมได้แกะมาแล้วนะครับ <coughs> เราก็จะได้หน้าตานะครับ ของอุปกรณ์ภายในนะครับ นี่นะหลักที่ไปเลี้ยงนะครับ ก็จะอยู่หลักนี้นะครับ นี่นะครับ หลักที่หนึ่งนะครับสำหรับรีเลย์ที่ควบคุมก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวอยู่มือผมนะครับนี่ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะลองทำการเปลี่ยนนะครับ รีเลย์นะครับ โดยใช้กล่อง ไอ พี ดี เอ็ม นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ตรงรุ่นนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ เราจะทำการ ย้ายตัวรีเลย์นะครับ มาใส่ลองดูนะครับ แล้วเรามาดูไปด้วยกันนะครับ ว่าหลังจากที่ผม เปลี่ยน ไอ พี ดี เอ็ม นะครับ กระแสไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จะมาเลี้ยง เส้นลิ้น มอเตอร์ลิ้นเร่งหรือเปล่านะครับผม มาดูกันนะครับ ครับผมนะครับ หลังจากที่ผมได้แก้ไขนะครับ กล่อง ไอ พี ดี เอ็ม นะครับ ก็คือกล่อง ฟิวส์ด้านนอกนี้นะครับ กล่องฟิวส์ของรีเลย์นะครับ เดี๋ยวเราเราลองมาสตาร์ทดูกันนะว่าเครื่องยนต์จะเร่งได้หรือเปล่าครับผม ตอนนี้ไฟเครื่องดับปกตินะครับ ซึ่งตอนมานะครับ ไฟเครื่องยนต์ไม่ดับนะครับ โอเคนะครับผมนะครับ ตอนนี้ไฟเครื่องยนต์ดับปกตินะครับ ไม่มีโค้ดนะครับผม หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับผมสำหรับผมช่างนงขอกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณในการรับชมผมสวัสดีครับ